What the fuck?
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูด เกี่ยวกับ วันแม่กันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะไปดูเนื้อหาที่ผมจะพูดกันเลยว่าผมจะพูดอะไรไร้สาระแค่ไหนเราก็ไปดูกันเลยครับ ก็แม่สำหรับผมนะ ผมก็รู้สึกว่า อันนี้ในความคิดของผมมันก็คือ แม่สำหรับผมก็คือแม่นั่นแหละ แต่แม่ของผมก็พิเศษอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนเป็นทั้งเพื่อนเล่นแก้เหงา แล้วก็ ถึงจะมีทะเลาะกันบ่อยๆบ้าง แต่สำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าเป็นสีสันชีวิตดีนะ เพราะแบบว่าแค่เรื่องเล็กน้อยๆก็ทะเลาะกันได้ อย่างเช่น ผมทำล้างจานแล้ว จานบิ่นอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งสำหรับผมผมก็ไม่ได้ โกรธหรือเกลียดแม่อะไรขนาดนั้นนะสำหรับผมมันก็แบบว่าก็เป็นแม่นะก็อยากไม่อยากให้สิ่งของเหลือใช้อะไรบ้าง แล้วก็อาจจะมีเป็นห่วงผมมากเกินไป ซึ่งผมก็ไม่ได้คิดว่า มันเป็นปัญหาอะไรขนาดนั้น เพราะแม่ของเราก็ต้องห่วงลูกอยู่แล้วอะนะผมก็ไม่ได้
Okay.
สนใจอะไรมาก อยากให้เขาทำอะไรก็ทำไป ซึ่ง สำหรับผมผมก็คิดว่าผมก็รักแม่พอสมควรนะ แต่ในแบบของตัวเองอะนะก็คือแบบว่าอาจจะไม่ได้แสดงว่าแบบว่าแสดง แบบว่าตัวเองรัก หรือว่าอะไรมาก ผมแบบว่าแสดงออกไม่ค่อยเก่งก็อาจจะเงียบๆนิดนึงอะนะครับ ซึ่งก็นี่แหละก็คือความคิดเกี่ยวกับผมที่ผมคิดว่า เกี่ยวกับแม่ของผมอะนะ ก็สำหรับวันนี้ ผมก็ขอตัวไปก่อน